สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ อันนี้เราประมาณตอนนี้บ่าย 3:30นะคะ แต่เราจะพาไปดู ผลงานชิ้นเบอร์แดงของ ยายน้ำมนต์อาหนุน พ่อควานกับ ลูกชายนะคะ เพิ่งเลิกเรียนนะคะ ไปช่วยพ่อ ที่จริงอยู่กับแม่นี่แหละ แต่ถามบ่อยเกินแม่ก็เลยไล่ไปช่วยพ่อนะคะ พ่อจะหงุดหงิดไหมอันนี้ก็คือ ผลงานของยายนูนยายอยู่นู่นนะคะ อันนี้เป็นสวนคุณยายทวดนะคะ ตรงนี้เราถมดินนะคะ ถมดินได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ แฉะเลยนี่รอยเท้ายายหมดเลย เราจะพาไปดูผลงานชิ้นโบแดงยายน้ำมนต์นะคะ นี่ก็คือรอยเท้ายาย ทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ <laughs> หักต้นยูคาอีกแล้ว นี่นะคะ พ่อก็จะเลื่อยเลื่อยแล้วก็ตั้งขึ้นมันจะขึ้นไหมเนาะบัดนี้ ผลงานชิ้นโบแดงยายน้ำมนต์นะคะ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ สองต้นติดๆเลยนะคะ ก็คือ ให้มากิน ให้ลูกเหยียบแล้วพ่อเลื่อย <laughs> ระวังตกเด้อ ลงไปเหยียบข้างล่างก่อนลูก อันนี้ก็ คือล้มอีกแล้วนะคะ ผลงานชิ้นโบแดงยาย อันนี้พ่อควานจะเลื่อยแล้วก็เอาตั้งขึ้นนะคะ ต้นนี้มันลูกดกมากๆเลย แต่จะตั้งขึ้นได้ไหมนะคะ ไปดูยาย ยายหักยูคา แต่เป็นยูคาของยายทวดนะคะ หักได้ไม่เป็นไรนะคะ นี่ จ๊ะเอ๋ ไป ใกล้ถึงเวลาทำงานแล้วยาย ยายจ๋า ยายหักยูคาออกมาหมดเลย มาเร็ว ชาติโดนหนึ่งหมอนี่ อ้าวลากมา จ๊ะเอ๋ไป หลบเด่นนะคะหักต้นยูคาหมด ไปหลายต้นเลยนะคะ นี่จะเป็นสวนคุณตาตัวเอามุด พ่อแม่มุดออกมา พ่อเด้อ มุด ปล่อยโซ่เลย แล้วมุดออกมานะคะ จ๊ะเอ๋ มุด โอ้ยตัวเล็กเลยเนาะ เอา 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 หักออกหมดจะมีร่มอยู่ไหมล่ะที่นี่ ก็จะอยู่หลังบ้านแม่ควานเลยนะคะ ตรงนั้นเราจะถมดินเพื่อสร้างบ้านให้คุณยายตรงนี้มันจะโล่งนะคะ มาเด้อ มาเด้อ ดูยายน้ำมนต์จะมุดออกมา เอา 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 โอ้ยเนาะหัวก็ไปชนไม้เป็นแผลหมดแล้วยาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาถู ถู ถูถูถู ปะ แล้วว่านางแอซาบุน นี่เราจะพาไปดูตรงน้ำท่วมนะคะนาที่น้ำท่วม ตอนนี้มันลดแล้วนะคะ ปลาน่าจะเยอะเลย อากาศแช่งแล้วว่ามันเนี่ยตัวเดือแซ่ไว้มาเพาะ อู้ ต้นเขียวๆนี้มันเกิดใหม่นะคะ นี่ ตรงน้ำท่วมมันลดแล้วนะคะตอนนี้ นี่นะ อันนี้ลูก หม่อนนะคะอร่อยมาก เด็กๆชอบกินนะคะ พ่อควานจะไปเอา คุณยายออกมาแล้ว โอ้ยมุด ไอตัวเล็กมันทำอะไร ไปช่วยพ่อเรื่อยนะคะ หักหมดแล้วอยู่ค่ะ อยู่ค่ะหักหมดแล้วน้ำมนต์ ช่วงกลางวันเราก็จะพาคุณยายมาไว้ใต้ต้นไม้นะคะ กิน ต้นหญ้าลำต้นไม้นะคะ อันนี้คืออร่อยมากนะคะทุกคน นี่ คุณยายทวดแกปลูกไว้ มันจะเปรี้ยวๆต้องไปจิ้มน้ำพริก อันดำๆมันจะหวานนะคะเนี่ย อันนี้ ข้อมือหางยายน้ำมนต์เลยนะคะ ถักเปีย ให้ยายปกปักรักษาเรานะคะไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย อืม อืม เอ้ย ดูพุง พุงเจ้าอ้วนตุน อ้าวไป ไป ไม่มีอะไร หืมหืมหืม หืมหืม หืม ไปเรื่อยอะไรลูก เรื่อยเล่นๆแต่มันขาด อ่ะ จะขึ้นไหมวันนี้ ไม่ดึง เออ ดึง <laughs> ดึงหนึ่งสอง ไม่ขึ้น <laughs> เออ <laughs> ไอ้ดึงไปก็ เอา เออ เออมองช่วยบะพอ เอาเอา
โอ้ยงัดไป
เอ้ย มันก็จะหักกว่าเดิมแหละพ่อควาน
ไปเก็บงัดไป
ทำล้มก็ต้องดึงขึ้นนะคะ ต้นไม้หายากต้นนี้ ราคาสูงนะคะ ถ้าต้นโตมาจะทำบ้านได้เลยค่ะ
จับดิจับ จับเก็บ เก็บเออ เก็บมา
เออ เรื่องวุ่นๆกับวัยรุ่นต้นหนึ่งต้นมะม่วง
โอ้ยเก็บมา มาเก็บมา เก็บมาเก็บเก็บบน สูง
อืม
เก็บสูง
หักหมด เออ สูง
เก็บสูง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก็บ เก็บดีๆ
เก็บดีๆ เก็บดีๆ
สูงเว้ย มาเก็บมา
จะลุกขึ้นได้ไหมนี่วันนี้ จะลุกขึ้นได้ไหมวัยรุ่น45อันนี้คุณยายแกปลูกไว้นะคะยายทวดแกจะปลูกไว้หมดเลย คนทำลายล้างก็คือยายน้ำมนต์นะคะ เออ เออ เออ
ก้มลงดิ
เอา เอา วัยรุ่น45เอาขึ้นเลย เอากินรากเฉย เอา
เดินมา เอองัดเลยงัด
<laughs> เออเกลียก็ไปเลยบอกเกลีย เออ
มาเดินมาเก็บจับเลยจับ เดินมา
วัยรุ่น45เอาขึ้นว่ะ
เดินมา เดินมา
ไอตัวเล็กก็ทำอะไรเนาะหนูเอา
วันไม่งั้นหักที่โบ
<laughs>
เดินมา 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 จับเลย มา มา
มีเสียงด้วย
มา
นายไปเอาตะขอให้พ่อหน่อย
เอฟเอล
นู่นตะขอช้างอยู่นู่นไปเอาให้พ่อหน่อย
ดูเลย
มันอยู่ไหน
ก้มลงฮะก้มหัว ก้มหัวลง
ขึ้นเอาโต๊ะขึ้นเอาฮะเนาะ
มา
บิชาเออเพาะ ไม่ขึ้นหรอกวัยรุ่น45เอาไม่ขึ้น
มา ดันเลย
โอ้พ่อควานก็ยกขึ้นไม่ไหว
ดันเลยดันเลยดัน
ยายช่วยหน่อย
เดินมา
เออนั่น
เดินมาดันเลย
เอาสิ
ก้มลง
เอาสิเอา
ก้มลงเออก้มลงมา
วัยรุ่น 45เอาขึ้นหน่อย
เออดันเลย
เออหนึ่งสองหนึ่งสองอึบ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 เออเออ แล้วเล่าหนึ่งสองอึบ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  หนึ่งสอง เอาไหม
มาเจออะไร
ฮะ
มาเจอ
ยกซอย
นั่นแหละมันมีไอ้ไม้คาบ
คือเด็กต้นมะม่วงเด็ ดูร้านเอาเกียร์เลื่อยลุดละได้กี่
เดินมา
ไปนู่น ไปยกก่อนเดี๋ยวก็โดนดุหลอกยายไป เฮ้ เฮ้ไม่เสียงด้วยเอ๊ะกระเชียง เอ๊ะลงไป ไป
เดินมา
ไป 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 ไปช่วยหน่อยวัยรุ่น45
ดันลงก้มลงดันลง ดันลง
เออเอาเอาเอาแล้วเอาอีก
ดันลงดันลงก้มลง
เอาอีก
ก้มหัวลงเออ
ก็หัวลงโอ้ย
ก้มลงมาเดินมา
วัยรุ่น45แล้วเร็ว
เดินมาดันก้มลง
ตะคอให้พ่อ
ตามหัวลง ตามหัวลง
ตามหัวลงเออตามหัวลงอ่ะแบนแบนอ่ะแบนหนึ่งสอง แบนหนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสองเอาตูตั้งเอาตูตั้งเอาตูตั้งหนึ่งสองเอาอัพอัพเฮ้ย เฮ้ยเด้น้องจะช่วยดันนะวะ อาจารย์ยัง <laughs> วัยรุ่น45จะเอาขึ้นได้ไหมวัยรุ่น45มองบีบืน <laughs> มองแอร์ลองนึงคือว่าคือ ครับโด บ้ามอน มาเนี่ย จะไปไหน ถอย ถอย ถอยเลย พ่อไอจีแล้วพ่อ ถอย อาจจะจากเครื่องนี่ฮะ วัยรุ่น45ไม่สนใจเลยอ่ะ กินก่อน เติมพลังก่อน วัยรุ่น45ว่างเราก็จะพาคุณยายปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะเป็นช้าง ธรรมชาติเลยปล่อยป่าอ้าวพ่อควานเรียกแล้วไม่หันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินนะ
เดี๋ยว
มา
พ่ออาจิ
มา
พ่ออาจิละพ่อ
มา
พ่ออาจิละ
เดินมา
วัยรุ่น45
เดินมา มา
หนูกันควายจะเนื้อหนูกี่ อันซอแล้วเดี๋ยวหน่อยประกันก็ช่วยเดิน ให้แต่พ่อควานงุนงิดได้ยายนี่ มา เอาไปวัยรุ่น45ฮึบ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  <laughs> เอาอีกครั้งหนึ่ง ถูก <laughs> ก้มลง เอาก้มลงเอาก้มลงดันขึ้นหนึ่งสองอึบ หนึ่งสอง โอ้ย <laughs> ไปโหลดมาอะไรแท้ๆกันนี่ หนึ่งสองอึบ อึบ <laughs> มอน <laughs> คุณทำล้มคุณต้องเอาขึ้นนะเดี๋ยวยายทั่วด่านะ เดี๋ยวยายทาด่านะ ต้องเอาขึ้นนะคะ
ไม่ต้องยัดขึ้น
<laughs> ต้องใช้ตัวช่วยนะคะต้องมีตะขอนะคะ
เอา
เอาไป มา
ลง
เนี่ยลวกครับนุเดี๋ยวอ๋องุนงิด พอควานต้องขึ้นเอง ไอ้ตั้งแล้วดูหน่อย ก็ไอ้เจ้าบิดสะเตือน เอาไป ไปดูสิจะมาเอาไหม เรื่องวุ่นๆกับยายน้ำมนต์กับต้นไม้ของเขานะคะเอาหนึ่งสอง เคยก็ได้หมด
ดันเลย
หนึ่ง สองอึบ ไม่อึบแล้วไอ้ดึงตรงบอกเลยค่ะ
ผมลงดัน
ด้าน
ลงลง ดันเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสองอึบ เหมือนแกล้งเอาหนึ่งสอง <laughs> เอาขาเยียบไปเอาหัวดันมันเคยจะขึ้นมาม่อน
ดึงเลย
บิเลอะจ้าอนุต้องทั้ง มันหนักมาก
ลมแห้ง
เอาเปลี่ยนฝั่ง วัยรุ่น45กับ ต้นไม้ของเขานะคะ หนึ่ง สอง ฝั่งเมื่อกี้ได้ตั้งเหรอ อ๋อ เอาขาพาดไว้แล้วมันจะขึ้นยังไงบ้านี่
เฮ้ย เฮ้ย
นายอย่าไปเลื่อยลากมันมาลูก
เฮ้ยดู
แล้วมันจะตาย
ตามหัวลง เจ็บลงหัว
เจ็บลง โอ้ยเจ็บลงเอ้ย เจ็บลง <laughs>
สั่งเรียกว่าจะถึง ไม่ได้
ไม่ใช่ช้างลากไม้นะลง เพราะการลงเด็บด้วยหน่อยค่ะเพราะ
มันทำที่คุณรู้กัน ทำอะไรนั่น เฮ้ย มันเป็นทำนี้เราได้ตามได้กัน
เอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตามลงดันไป
แน่แน่
ดันมา
เออเออ
เดินมา
เออ
ดันไป ดันไป
ดันเร็ว ดัน
ลงหัวลง
ลองหนึ่งไอ้กันละ
มา บ่ดันเข้าดันเลยดันทีเดียวมันก็ขึ้น ผมลงฮะ ตามหัวลง ฮะ
ตะ
ฮะ
เออ
ตามหัวลงเลย ผมลง ดันเลย
เออเออหนึ่งสองหนึ่งสองไปดันอะไรริมนู่นดันเมื่อกี้นะหมุน
ลง ก้มหัวลงถอย ถอยถอย
ถอย
ถอยดูถอย ก้มลงแจกหัวลง
เออ
เดินมา
เออ ตะกมหัวลงค่ะแน่กลมบืน
ก้มลงแจกหัวลงเออดันเลย
กลมลงเอาหนึ่งสองเอาสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้ย
ดันลงตามลงจับลงหัว ดันไป เฮ้ย เอ๊ะ
วัยรุ่น45กับต้นไม้ที่เขาทำล้มนะคะ
ตามหัวลงดันไป
เราจะหัดให้คุณยาย เอาหนึ่งสองเอา เย้ รันขึ้นแล้วเย้เย้จับมือหน่อยค่ะจับมือหน่อยค่ะโอ้เก่งมากโอ้เดินไปเลยโอ้เดินไปเลย เดินไปเลย อาเจ้าจี้แล้วพ่อ เออขึ้นแล้วพ่อควานอย่าเรียกฉันนะฉันทำขึ้นแล้วโอเคนะคะนี่นะคะต้นไม้นี้คือ ยายน้ำมนต์ทำล้มกับต้นมะม่วงนะคะ อันนี้คือต้นอะไรนะ ภาษาไทย <laughs>
คือต้นไปเนาะ
ไม่รู้นะคะต้นอะไรภาษาไทยแม่ควานไม่รู้พวกควันก็ไม่รู้นะคะเอาไป
ไม้
พยูนเหรอ
ไม่ใช่พี่น้องมันเลย
พี่น้องพยูนที่ไว้ทำบ้านมันจะเป็นต้นใหญ่มาก อ้วนร้อนไหม นู่นช่วยตาแบกยูคานู่น ไปเยอะไปน้ำมนต์ไปทำงานเราเถอะ โอเคนะคะวันนี้วัยรุ่น45ก็ได้ยกต้นไม้ขึ้นแล้วนะคะนี่ เดี๋ยว วัยรุ่น45จะไปอาบน้ำกินน้ำนะคะ อู้ตัวอะไรกัดโอ้โหแมงวัน ดูพุง เสียสัตว์บนไหนไปพื้นบ่อยแฉะครั้งนะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อมอน นี่เราก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะยายเดินกินอยู่นะ สวัสดีค่ะ